อ้าว <laughs> อุ้ยออก อ่านี่เกมนี้แข่งกันด้วยน้ำนะสิบขวดนะครับนี่ อ่า อ้าวนี่ครับเดิมพันกันด้วยน้ำสิบขวดนะครับนี่ครับ รับได้ครับ ตัวกลับมานี่ครับบล็อกโอ้โหออกเรียบร้อยครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับนี่โอ้ฝีมือไม่ธรรมดาครับ อู้ไปแล้วครับนี่ อ่าไม่ข้ามเนี่ยก็เปลี่ยนเสิร์ฟครับนี่ เปลี่ยนเสิร์ฟเปลี่ยนเสิร์ฟ อ้าวเกรงใจครับนี่ นี่โอ้สุดยอดครับ <laughs>
โอ้ยกูจะสีเอาสอยซะเนาะมันสิขาดสอยสิขาดกูเดี๋ยวว่ามีสอยไอ้ แต่ใส่เอาบุญสอยนั่น เดี๋ยวเขาปน ยิ่งทิมเนี่ยนั่น
อ้าวสามสามครับ ฝีมือใกล้เคียงกัน เรียบร้อย <laughs> อ้าวนักเจ็บไปหนึ่ง เอาแล้ว เอาแล้วปึ๊บมาแล้วกลับไปปังพลิกเน็ตโอ้ไม่พลิกครับไม่อยู่ได้กลับมาโอ้ออกครับ
เพราะว่ามันเหนียวคนนี้หรอ มันเย็นบ่
รับได้ครับ กลับมาแล้วนี่รับได้ครับ กลับไปอีกนี่รับได้ครับ เอ้ย อืม เออโอ้ได้ครับ โอ้กลับไปแล้วครับ ไม่ได้โอ้โหโอ้สุดยอด เอ้าส่งต่อเลยครับลงเรียบร้อยครับ เปลี่ยนเสิร์ฟ กลับมาเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับ ออก <laughs> ไปแล้วอืม โอ้โหเรียบร้อยไม่ผ่านเปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาครับเสิร์ฟเหมือนเดิม
บ่ได้งานเลยว่าอุ้ม ให้น้ำให้เสีย
รับได้ครับปึ๊บเอ้าออกไปแล้วครับ อืม
ไปยืนนับกันนะครับไม่ได้ไปเดินเสนอ
เจ้ามากครับไผ่ก่อน
สายตีนนะครับ
พอนั่นนะ เล่า พอน เราคือหมักมาโตอันตรพาน
โอ้เรียบร้อย
เขาบอกว่าอันตรพานข้องเมืองคนว่า
เดี๋ยวเปลี่ยนเสิร์ฟครับเปลี่ยนเสิร์ฟด้านนี้ครับ โอ้โห อุ้ย เรียบร้อยครับ โอ้ยออกไปแล้วครับ เริ่มเริ่ม <laughs> หมดแรงเริ่มหมดแรง กลับไป เสิร์ฟกลับมาส่งกลับมาละโอ้ มาแล้วนี่เสิร์ฟมาแล้วครับรับกลับไปบล็อกนี่ครับโอ้โหออกเรียบร้อยครับ อ่าครับ เรียบร้อยเอาไม่โดนครับเรียบร้อยยัง อ่าเรียบร้อย
ลูกว่าไม่ลุงพระเจ้าได้ล่ะ
เรียบร้อยออกโอ้
เขาก็บอกว่าอย่าเตะทานี้เตะทานี่มันบ่ได้ขายบ่ได้หรอกจานเด้อ เอาไปให้เขาน่ะเขาถามหาตะกร้อ
เอาเรียบโอ้โหเรียบ ลูกชิงแล้วครับชิงไปชิงมานี่ครับ เรียบร้อยครับชิงกลับอีกโอ้ออกครับ
เขาซื้อน้ำไปกินนู่นอย่ามากวนเขา
<laughs> โอ้ไม่ออกโอ้เรียบร้อยเปลี่ยนเสิร์ฟครับ ชมลูกเสิร์ฟสวยๆปึ๊บไปแล้วครับ อ่าครับเปลี่ยน เปลี่ยนทีมอีกแล้วครับโอเคทีมนี้ชนะไปอย่างเรียบร้อยครับขอบคุณมากครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่องคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้ชมการแข่งขันตะกร้อเพื่อไปบอลโลกครับสวัสดีครับ